ว่านี้ตำแหน่งสำคัญที่แตกต่างจริงๆแล้วอาจจะมีผลต่อทั้งการตรวจทั้งวัคซีนแล้วก็ยาน่าจะเป็นตำแหน่งไหนยังไงบ้างอาจารย์ฮะ
จริงๆเนี่ยมันจะมีตำแหน่งที่เราคุ้นเคยที่เรียกว่าเป็นหนามแหลมเนี่ยจริงๆก็แหลมจริงนะฮะ
ครับ
ซึ่งอยู่รอบนอกของไวรัสใช้สำหรับยึดเกาะกับเซลล์แล้วก็จะมุดตัวเข้าไป ตรงส่วนหนามแหลมเนี่ยมีอยู่ประ กลายพันธุ์ไป35ตำแหน่งแต่ที่มีความสำคัญจริงๆเนี่ยจะไปอยู่ประมาณ10ตำแหน่งตรงปลายนะครับ ซึ่งตรงหนามแหลมเนี่ยมีลักษณะถ้าเทียบกับคนแล้วจะเหมือนมือที่จะเข้าไปจับลูกบิดประตูซึ่งเป็นผิวเซลล์นะครับแล้วก็เปิดประตูแล้วก็พาตัวเข้าไป
ครับ
คือไวรัสเองนี่ไม่สามารถจะกระแทกผิวเซลล์แล้วเข้าไปได้ต้องไปจับลูกบิดก่อนเปิดออกแล้วก็เข้าไปฮะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยในตำแหน่งอาการกลายพันธุ์ประมาณ10ตำแหน่งเนี่ย มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเท่าที่เราทราบเนี่ยเรารู้ว่าเขาสามารถที่จะติดต่อระหว่างคนสู่คนได้ว่องไวรวดเร็วมากขึ้น แต่ว่าลักษณะเดียวกันนี้เนี่ยไอ้ตรงหนามแหลมเนี่ยนอกจากที่จะ จับกับเซลล์แล้วเข้าไปในเซลล์แล้วเนี่ยยังเป็น เป้าหมายสำคัญให้ภูมิคุ้มกันของเราทั้งจากธรรมชาติหรือจากที่เราฉีดวัคซีนเนี่ยเข้ามาจับทำให้ไวรัสเข้าไปในเซลล์ไม่ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรายังต้องดูอยู่ว่าเขาจะสามารถหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้หรือไม่ครับ
ครับถ้าเกิดให้คุณผู้ชมเห็นภาพมากขึ้นอาจารย์ฮะถ้าเทียบกับตัวหนักๆที่เราเจออยู่ณขณะนี้อย่างเดลต้าส่วนปลายแหลมของหนามเนี่ยมันมีสักกี่ตำแหน่งที่เปลี่ยนไปแล้วเมื่อเทียบกับโอไมครอนเป็นยังไงฮะ
ถ้าโอไมครอนเนี่ยตอนนี้เนี่ย จะเป็นประมาณ10ตำแหน่งนะครับแต่ว่าเบต้า3ตำแหน่งเดลต้า2ตำแหน่ง
ครับ
แต่ว่าให้การเปลี่ยนไปเนี่ย การเปลี่ยนมากหรือน้อยเนี่ย เราจะต้องมาพิจารณาอีกทีคือโครงสร้าง ของหนามเนี่ยถ้าเกิดเปลี่ยนมากไปก็ไม่ดีนะครับ
ครับ
เปลี่ยนน้อยไปก็ไม่ดีอย่างเช่นเบต้าเนี่ย เขาเปลี่ยนมากไปคือเพื่อจะหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันไม่ให้แอนติบอดีในร่างกายเรามาจับหรือตรวจจับได้
ครับ
พอเปลี่ยนมากๆเนี่ยไอ้หนามตรงนั้นเนี่ยทำให้ไม่สามารถจับกับผิวเซลล์แล้วเข้าไปในเซลล์ได้ดีเมื่อเทียบกับเดลต้า
ครับ
ทีนี้ไวรัสที่จะชนะกันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่หลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้แต่อยู่ที่จับกับผิวเซลล์แล้วเข้าไปในเซลล์ได้ไวกว่ากันฮะ
ครับ
ดังนั้นเดลต้าแม้ว่าจะกลายพันธุ์ในส่วนหนามเนี่ยน้อยกว่าเพื่อนเลยนะฮะ2ตำแหน่ง เบต้า3ตำแหน่งโอมิครอน10ตำแหน่งแต่ว่าเดลต้าเนี่ยสามารถที่เอาชนะ ไวรัสอื่นๆได้เนี่ยจะเข้าไปในเซลล์ได้พอเข้าไปในเซลล์แล้วเนี่ย มันเหมือนจะเป็นประตูบ้านเลยนะครับไวรัสตัวอื่นจะเข้าไปไม่ได้เพราะฉะนั้นไวรัสตัวอื่นเนี่ยเมื่ออยู่นอกเซลล์สักพักหนึ่งก็จะสูญสลายหรือสูญพันธุ์ไปครับ